ครับผมอินดี้วิทยาคลิปนี้จะพามาดูการแห่นาคที่วัดห้วยโป่งนะครับผม ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่เราเคยมาที่วัดห้วยโป่งนะ แม้กระทั่งมาเที่ยวหรือมาทำบุญคุณหมูก็ไม่เคยเข้านะครับ ที่นี่อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ วัดกับโรงเรียนจะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ อันนี้เป็นโรงเรียนวัดห้วยโป่งนะครับ โรงเรียนวัดห้วยโป่งก็เป็นโรงเรียนคุณภาพดีนะครับ คุณภาพคับแก้ว แล้วก็โรงเรียนใหญ่ โรงเรียนขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของจังหวัดระยองนะครับ อ่า น่าจะเรทเดียว เรทเดียวกับโรงเรียนเรานั่นแหละนะครับ แต่ว่าของเขาเป็นขยายโอกาสด้วยนะครับ ของเราเป็นประถมล้วนนะครับ ที่วัดห้วยโป่งก็จะเป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีอนุบาลถึงมสามนะครับ เช้านี้ก็แห่มาจากบ้านงานนะ มีรถนำขบวนมาเพียบเลยนะครับ แล้วก็นั่งรถมาถึงใกล้ถึงวัด เราเราก็ลงเดินนะครับ เมื่อกี้ลงเดินจากหลังวัดมาแล้วก็อ้อมมาหน้าวัด <laughs> เพิ่งจะถึงนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับอากาศดีด้วยวันนี้ แดดยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณสักเจ็ดโมงกว่าๆนะครับ ที่วัดนี้ก็กว้างขวางนะพื้นที่กว้างขวางเลยนะครับมีลานดินสำหรับจัดงานลำจัดงานเพลินนู่นนี่นั่นนะครับกว้างขวางดี น่าจะเป็นวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งนะครับสังเกตจากอาคารแล้วนะครับ เป็นวัดที่พัฒนาขึ้น พัฒนาแล้วนะนะครับคุณหมูไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไร <laughs> ใช้ศัพท์เกี่ยวกับวัดไม่ค่อยถูกเหมือนกันนะครับ โอเคนะเหมือนเดิมนะครับอินดี้วิทยาเราก็จะไม่ค่อยเข้าไปคุกวงในนะครับนะหรือเข้าไปน้อยมากนะครับนะสำหรับการแห่นะเพราะว่าอยากจะรีวิวบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับนะส่วนวงในนั้นท่านที่ต้องการดูการแห่แบบ inside นะครับ แบบใกล้ชิดก็ไปดูได้ที่ช่อง YouTube ปฐมอินดี้นะครับนะพิมพ์ว่าปฐมอินดี้นะครับ พิมพ์ใน Google หรือพิมพ์ในอ่า Facebook ก็ได้นะครับท่านจะเห็นการแห่ของเรานะเห็น feel เห็นบรรยากาศนะภายในใกล้ชิดนะครับ วันนี้ทีมงานมาเต็มนะครับ มาเต็มมาล้นเลยแหละนะยี่สิบกว่าคนนะเยอะที่สุดเท่าที่เคยออกงานมานะครับนะเพราะว่ามีเด็กเก่าด้วยเด็กใหม่ด้วยแล้วก็นะเรียกพี่กั้งมาช่วยด้วยนะครับ พี่กั้งก็เป็นสมาชิกเก่าแก่ของเรานะครับ ที่มีแต่คนถามหาเต็มนะอ่าตอนนี้นาคเพิ่งจะลงรถนะครับ ส่วนแต่วงก็จะเข้าโบสถ์แล้ว <laughs> เดี๋ยวหยุดรอนาคก่อนแป๊บพื้นโบสถ์ที่นี่ไม่รู้เป็นแบบไหน ไม่รู้ภาษาช่างเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ถ้าให้คุณหมูเดาก็น่าจะเป็นการเทปูนธรรมดานี่แหละนะเทปูนเทปูนเทคอนกรีตธรรมดานี่แหละแต่ว่าเอาบล็อกเอาบล็อกอะไรมาตีเอาให้มันเป็นตารางเป็นช่องนะครับ เหมือนเหมือนการเอาอิฐมาเรียงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เดานะคุณหมูไม่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะเดาว่าเทปูนเทคอนกรีตมาแล้วก็ นะทำบล็อกทำอะไรมาแบบเอามากดให้มันเป็นรอยอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยเหมือนกันเอาอิฐมาเรียงกันสวยไปอีกแบบนะครับเท่ดีด้วยไม่ลื่นด้วยนะแบบนี้ชอบเลย <laughs> นะโดยเฉพาะคุณหมูเองนะครับคุณหมูใส่รองเท้า ตาช้างดาวนะครับ อ่าแตะขอบฟ้าเรานี่แหละ เออใส่ตาช้างดาวไปอันนั้นลื่นดีดีนะครับไปหยุดเหยียบตรงไหนก็ลื่น เราก็จะระแวงไปหมดเลยนะถ้าเจอพื้นแบบนี้เดินสบายเลยนะ อ่า นาคลงมาแล้วนะครับ เริ่มเข้าโบสถ์ได้แล้ว เหลืออีกแห่นาค รอบสามรอบโบสถ์นะครับไม่น่าจะนานนะครับ อ่าที่นี่ก็ไม่น่าจะหนักกว่าที่อื่นนะครับอ่าไม่เบาแต่ว่าไม่แรงมากนะครับดูทรงแล้ว มีไลฟ์สดด้วยนะครับท่านที่ อ่าท่านที่อยากดูแบบสดๆเลยก็ติดตามได้ที่ ปฐมอินดี้แฟนเพจนะครับ สำหรับอินดี้วิทยาของเราก็จะเป็นการถ่ายคู่ขนานนะครับ ถ่ายคู่ขนานอีกช่องหนึ่ง เพื่อให้ท่านได้รับชมอย่างเต็มอิ่มจุใจนะครับ ไม่รู้ว่าผู้ชมเท่าไหร่แล้วในไลฟ์สดเดี๋ยวไปดู ยอดคนดูในไลฟ์สดนะครับ พี่แอมคนดูเท่าไหร่แล้วคนดูห้าร้อยกว่า เออ ช่วงนี้คน คนดูในไลฟ์สดเยอะนะครับ คุณแม่ท่านนี้เก่งมากเลยครับ เนี่ยเนี่ยชุดน้ำตาลเนี่ย จัดการทุกอย่างเลยนะครับตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว นะจัดการตั้งแต่ จัดแจงให้คนโน้นคนนี้นั้นให้แต่วงให้จัดแจงเรื่องอาหารด้วยเก่งเก่งมากๆนะครับ ตอนนี้กำลังได้ feel ครับผม อ่า <laughs> วันนี้เครื่องดื่มเพียบนะครับบอกเลยไม่เหมือนเมื่อวานนะ เมื่อวานที่เราไปที่มหาชัยไม่มีเหล้านะครับ นะเพราะว่าเขาจัดงานในวัดวัดเขาเข้มงวดมาก ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มเหล้านะครับเมื่อวาน กรรมกรกรรมกร เดี๋ยวเราจะพาไปดูแอบไปดูเครื่องดื่มของงานที่นี่กัน นะแอบไปดูเครื่องดื่มของงานที่นี่กันว่ามีเป็นยังไงบ้างนะครับ เครื่องดื่มก็ประเภทต้องยอมรับตรงๆนะครับว่างานแบบนี้ต้องมีเหล้ามีสุรานะครับแต่บางท่านรับไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ แต่เอาที่ท่านที่รับได้แล้วกันนะครับเดี๋ยวครูหมูพาไปดู ตอนนี้ยังหาไม่เจอนะ เมื่อกี้เขาตอนนี้กำลังจะออกเดิน กำลังจะออกเดินอ่ะเขาซื้อเหล้ามาเพียบเลยนะครับ แต่ตอนนี้หาไม่เจอว่าอยู่ไหน แอบไปส่องกัน <laughs> นาคที่นี่จะใช้วิธีเดินเอานะครับนาคไม่ขี่คอนะครับบางที่ก็ขี่คอ บางที่ก็ขี่อ่า สัตว์จำลองต่างๆอะไรประมาณนี้ อ่าแล้วแต่แล้วแต่ประเพณีนะครับ อ่าถือว่าไม่มีถูกมีผิดแล้วกันเป็นแนวปฏิบัติของแต่ละท้องถิ่นเขานะ บางที่ก็เดินเอา อ่าเจอแล้ว cooler เขียว cooler เขียว <laughs> มีแค่ที่เดียวนะครับ มีแค่ cooler เขียวนะไม่มีถือขวดเกลื่อนกลาดนะครับแล้วก็มีแก้ว ที่ที่ปาดจากขวดมาใช้บ้างนิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีขวดสปายอยู่ หนึ่งคนหนึ่งขวด อ่าถือว่างานค่อนข้างเรียบร้อยนะครับ ถือว่างานค่อนข้างเรียบร้อยนะพ่อแม่พี่น้องก็ อาจจะดื่มบ้างนิดหน่อยแค่นี้นะครับไม่ถึงกับเละเทะมากนะครับ บางงานนี่โอ้ยคนละขวดคนละขวดเลยนะเบียร์คนละขวดเลย นะถือว่าเป็นแนวปฏิบัติของแต่ละที่นะครับนะเราเราจะไม่ถือว่าผิดผิดไม่ผิดนะครับ ไม่ตัดสินว่าผิดไม่ผิดนะครับนะแล้วแต่เห็นสมควรแล้วกันนะเพราะว่าเรื่องของประเพณีแล้วก็ความเชื่อนะหรือไม่ก็แนวปฏิบัติแต่ละที่มันก็ ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะครับ เอาว่าเราไม่ได้นำเสนอ อ่าหรือรณรงค์ให้ทุกคนได้ดื่มสุรานะ นะแค่พามาดูนะครับว่าเอองานเมื่อวานไม่มีเหล้าเลยนะครับงานนี้จะมีหรือเปล่านะครับ ท้องฟ้าค่อนข้างครึ้มนะเสียวฝนตกอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มืดไอ้ก้อนนี้มืดมาตั้งแต่มาตั้งแต่นู่นแหละตั้งแต่ฟ้าสางแล้ว เสียวเสียว รถเราที่ปัดน้ำฝนพังด้วยนะครับที่ปัดน้ำฝนเสียเดี๋ยวขากลับเมื่อวานนี้ทั้งขาไปขากลับเลยหาหาเปลี่ยนที่ปัดน้ำฝนไม่ได้เลย วิ่งไปยันสมุทรสาครก็ไม่มีนะครับขากลับมาก็ไม่มีมันมืดพอดี โอเคเปลี่ยนจังหวะครับ อ่าช่วงที่เปลี่ยนจังหวะเราก็จะมี drop บ้างนิดหน่อยนะเพื่อให้มือกลองได้พักแขนนะครับเขาตีมาตลอดนะ เขาตีมาตลอดเนี่ย อาจจะแรง นะพักพักเอากำลังไว้นะครับพักเอากำลังไว้ไว้บู๊ อ่าแต่ว่าช่วงพักแค่นิดหน่อยนะครับ ถือว่าไม่ได้มีการดันมีการเล่นอะไรมากนะครับก็เดินได้ปกตินะครับไม่เร็วมาก แบบนี้กำลังดีนะ ไม่เร็วมากและไม่ช้ามากนะครับกำลังดีเลย บางทีเดินเร็วเกินไปมันก็เล่นไม่สนุกนะครับ หรือไม่ก็ดันไว้เล่นนานเกินไปก็หมดสนุกอีกแล้ว โอเคติดตามคลิปเต็มได้ที่ช่อง YouTube ปฐมอินดี้นะครับ เดี๋ยวคุณหมูสำหรับช่องอินดี้วิทยาก็ไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ